สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของท่านจะมี ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างจะมีข่าวดีไหมและโชคลาภมีหรือไม่ในช่วงนี้มารับฟังกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกทุกเรื่องให้ท่านได้รับทราบค่ะและที่สำคัญหากมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็จะเตือนให้ท่านนั้นได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรามาเริ่มที่การงานของชาวราศีเมถุนก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ช่วงนี้งานของท่านจะไม่ค่อยได้ดังใจท่านมากนักค่ะมีดวงได้ทำงานซ้ำทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปฉะนั้นขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนวู่วามให้ทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบให้ท่านค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะคะและคนรอบข้างทั้งที่บ้านและที่ทำงานมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดลำบากใจอยู่บ้างจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือแต่ว่าโดยเฉพาะด้านการงานช่วงนี้คนมักจะนึกถึงท่านค่ะหากเขาทำงานผิดพลาดทำงานหลุดตกหล่นเขาจะเข้ามาขอร้องให้ท่านช่วยเหลือแก้ไขงานที่เขาทำผิดพลาดและไม่สามารถแก้ไขได้ให้นะคะ โดนโยนงานเพื่อนร่วมงานงานล้นมือเขาจะโยนงานมาให้ท่านช่วยทำและจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ไหว้วานให้ทำงานบางอย่างให้ซึ่งเป็นงานที่ท่านนั้นไม่ได้รับผิดชอบเป็นประจำช่วงนี้ท่านจะตกเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างงานเพิ่มขึ้นจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นซึ่งเกี่ยวกับงานที่ท่านทำข้อดีนะคะช่วงนี้ตัวท่านเองนะคะหากติดขัดมีปัญหาท่านมักจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเป็นช่วงที่คนรักและเมตตานะคะชาวราศีเมถุนจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านแน่นอนค่ะ ฉะนั้น หากท่านติดขัดมีปัญหา ช่วงนี้ท่านนึกถึงใครให้ท่านเอ่ยปากนะคะจะสำเร็จ ทุกเรื่องเลยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะช่วยเหลือท่านทางตรงไม่ได้เขาก็จะช่วยเหลือท่านทางอ้อมนั่นเองค่ะ เป็นช่วงที่ท่านความคิดลื่นไหลและไอเดียดีทำงานเก่งด้วยนะคะ หากท่านอยากจะทำอะไรท่านจะได้ทำเหมาะแก่การเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มเป็นช่วงที่ท่านต้องทำงานหลากหลายหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันหากที่ผ่านมาท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะช่วงนี้ท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำเป็นช่วงที่เหนื่อยและรายรับของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ฉะนั้นหากท่านมีงานในมือให้ท่านรีบเคลียร์ให้จบไวๆนะคะเพราะช่วงนี้งานของท่านจะเพิ่มขึ้นอย่าได้ประมาทงานโดยเด็ดขาดจะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลาแน่นอนค่ะเรียกว่างานยุ่งท่านค่อนข้างที่จะกดดันเพราะงานบางงานมาแบบด่วนๆจนท่านเองก็แทบจะตั้งตัวไม่ทันยังไงก็อย่ากดดันตัวเองนะคะทำให้เต็มที่เพราะท่านจะรับมือกับงานได้งานเสร็จทันกำหนดทันเวลาส่งแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะช่วงนี้ท่านมีดวงได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับงานสิ่งที่ท่านคาดหวัง สิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงนี้คาดหวังสิ่งใดโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้มาและเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นใจด้วยนะคะสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงที่ท่านจะได้มานั้นบอกเลยว่าชื่นใจท่านใดที่ทำมาค้าขายจะขายดียอดขายเพิ่มแต่ว่าค่อนข้างเหนื่อยกับการขายนะคะมาที่การเงินของชาวราศีเมถุนกันบ้างช่วงนี้ท่านมีข่าวดีๆด้านการเงินเกิดขึ้นหากที่ผ่านมานะคะการเงินของท่านนั้นมักจะติดติดขัดขัดชักหน้าไม่ถึงหลัง ช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นหายใจหายคอเรื่องเรื่องเงินเงินทองทองได้โล่งขึ้นค่ะเพราะว่าท่านจะมีรายรับเพิ่มขึ้นท่านมีดวงได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นเงินที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้บางท่านก็จะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางมีดวงได้เงินพิเศษจากงานพิเศษได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ช่วงนี้นะคะชาวราศีเมถุนมีดวงได้ซื้อสิ่งของที่มีค่ามีราคาแพงๆสำหรับตัวท่านเช่นบางท่านได้ซื้อทองคำซื้อมือถือราคาแพงๆหรือว่าได้ซื้อข้าวของที่มีราคาแพงๆของชิ้นใหม่ที่มีราคาแพงๆเข้ามาในบ้านการเงินท่านจะมีให้ใช้จ่ายอย่างคล่องมือขึ้นหากท่านใดนะคะที่กำลังนั่งเครียดและวิตกกังวลใจกลัวจะไม่มีเงินให้ใช้จ่ายในส่วนที่ท่านนั้นจำเป็นจะต้องจ่ายกลัวจะไม่มีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องวิตกกังวลใจไปค่ะเพราะเมื่อถึงเวลาท่านจะจัดการได้การเงินหากช่วงนี้ท่านยังคงมองไม่เห็นทางว่าจะได้เงินมาจากไหนมืดมนแล้ว แต่พอถึงเวลาจริงๆ ท่านจะจัดการได้คนดีคนกตัญญู บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเมื่อถึงเวลาท่านจะอึ้งไม่คิดว่าจะได้กลับได้กำลังจะแย่กับมีมือที่มองไม่เห็น กำลังจะมืดมนกลับพบแสงสว่าง นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสในช่วงนี้กำลังจะแย่กลับมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยทุกครั้งนะคะ จะมีเรื่องราวอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับดวงชะตา ดวงดีส่งท้ายปีแน่นอนค่ะ แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะ ว่าเงินที่ท่านได้ในช่วงนี้ จะมาในลักษณะได้มาจ่ายไปนะคะ เพราะว่ารายจ่ายค่อนข้างสูง โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านค่อนข้างที่จะจุกจิก ช่วงนี้ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มขึ้น หมดเงินไปกับการออกงานสังคมพบปะนัดหมายนะคะ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้าน ซึ่งทดแทนของเก่าที่ใช้มานาน หรือเพื่อทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหายหรือว่าสูญหาย จะได้ซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพ อยากจะนำเงินไปทำอะไรก็ตามท่านจะได้ทำ เป็นช่วงที่รายจ่ายเยอะแต่ท่านจะหมุนเงินได้ ถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ ช่วงนี้เสี่ยงได้นะคะ แต่อย่าเสี่ยงเยอะค่ะ เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอ ท่านมีดวงจะได้เจอกับใครบางคนที่ท่านไม่คิดว่าจะได้เจอด้วยนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง ช่วงนี้นะคะ คนโสดดวงดีดวงชะตาโดดเด่นมีเสน่ห์คนรักและเมตตา หากท่านเปิดใจช่วงนี้ ท่านจะได้พบเจอกับคนที่ท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยนะคะ ความรักในคนโสดท่านไม่เหงาอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชีวิตคู่มีความสุขไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น ความรักท่านจะเป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ จะได้เดินทางไปในที่ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ไปนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ระมัดระวังนะคะ จะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ จะทำอะไรอย่าใจร้อนวู่วามให้ระมัดระวังให้มากๆ จะก้าวเดินก็ต้องระวังลื่นสะดุดหกล้ม ระวังน้ำร้อนลวกมีดบาดน้ำมันกระเด็นนะคะ ทำบุญก็จุดธูปอยู่ดีๆก็ โดนธูปจี้หรือว่าบางท่านนะคะ ธูปหล่นลงไปแล้วเอาเขาไปกดทับก็มีนะคะ ระมัดระวังนะคะ จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆค่ะ และระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ระวังความดันกำเริบ ระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบนะคะ ให้ระมัดระวังป่วยเพราะการรับประทานอาหารค่ะ ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ ค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ